สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
เศรษฐาโพสต์หาแอนโทเนียทันที หลังคว้ารองอันดับ 1 Miss Universe 2023 ลุ้นกันหนักมากสำหรับการประกวด Miss Universe 2023 รอบสุดท้าย ในกรุงซานซัลวาดอร์ประเทศเอลซัลวาดอร์ โดยแอนโทเนียโพซิลสาวงามลูกครึ่งไทย เดนมาร์ก ก็ทำผลงานได้ดีในทุกๆรอบ คว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe 2023 ในการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ 72 นายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่า นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการคลัง แสดงความยินดีกับนางสาวแอนโทเนียโพซิล Miss Universe Thailand 2023 ตัวแทนประเทศไทย นายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีชื่นชม และขอบคุณแอนโทเนียโพซิลที่ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยอย่างดีที่สุด จนสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe 2023 ซึ่งในการประกวดครั้งนี้แอนโทเนียยังได้เผยแพร่ซอฟต์พาวเวอร์วัฒนธรรมไทยที่งดงามโดดเด่น แก่สายตาชาวโลกโดยเฉพาะชุดแต่งกายประจำชาติเทพธิดาอาณาจักรอยุธยา ที่ได้รับแรงบันดาลจากรูปปั้นพระแม่ธรณี ในช่วงยุคสมัยอยุธยาของอาณาจักรสยามที่มีอยู่ในช่วงทศวรรษที่ 14 ถึง 18 ทั้งนี้ถึงแม้แอนโทเนียจะไม่ได้สวมมงกุฎนางงามจักรวาล แต่การที่แอนโทเนียสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe 2023 ก็เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเวทีระดับโลก ได้ใจคนไทยทั้งประเทศและทำให้คนไทยภาคภูมิใจอย่างมาก โฆษกประจำสำนักนายกกล่าว มีรายงานต่อว่า จากนั้นเวลา 11:05 น.นายเศรษฐาได้ทวีตข้อความผ่าน X หรือทวิตเตอร์แสดงความยินดีกับแอนโทเนียโพซิลว่า ขอแสดงความยินดีชื่นชมและขอบคุณคุณแอนโทเนียโพซิลที่ทำหน้าที่ตัวแทนประเทศไทยได้เป็นอย่างดีมากครับ จนสามารถคว้าตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 Miss Universe 2023 ชุดแต่งกายประจำชาติเทพธิดาอาณาจักรอยุธยา งดงามโดดเด่นมากจริงๆครับ เสริมสร้างความเป็นไทยได้ไม่มีที่ติจริงๆครับ ยินดีด้วยมากๆครับนายเศรษฐาระบุ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ